สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวจากพระไตรปิฎกที่แสดงให้เห็นถึงความร้ายแรงของบาปกรรมอันหนักหน่วง และการลงโทษตามกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมที่สุด นั่นคือเรื่องราวของพระเทวทัตผู้ซึ่งถูกแผ่นดินสูบลงไปในอเวจีมหานรก ตอนที่1พระญาติผู้ทะเยอทะยานและริษยา พระเทวทัตเป็นพระญาติสนิทของพระพุทธเจ้า และได้ออกบวชพร้อมกับเจ้าชายองค์อื่นๆ แต่การบวชไม่อาจชำระล้างกิเลสของท่านได้ พระเทวทัตเป็นผู้ที่มีความริษยาและความต้องการอำนาจอย่างแรงกล้า ท่านพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างชื่อเสียงและลาภสักการะแก่ตนเอง แต่ความสำเร็จของพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะเทียบได้ทำให้ความริษยาของพระเทวทัตนั้นปะทุขึ้น ท่านต้องการที่จะเป็นผู้นำศาสนาแทนที่พระพุทธเจ้าให้ได้ เมื่อความต้องการอำนาจไม่เป็นผล พระเทวทัตจึงเริ่มทำการก่อกรรมที่ร้ายแรง โดยการพยายามแยกคณะสงฆ์ให้แตกกัน หรือที่เรียกว่า สังฆเภท ท่านเสนอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติกฎที่เคร่งครัดเกินความจำเป็น วัตถุ5ประการ โดยอ้างว่าเพื่อความบริสุทธิ์ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เป็นกฎบังคับ พระเทวทัตก็ฉวยโอกาสนี้ ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่ามักมาก และชักชวนพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งให้แยกตัวออกจากหมู่สงฆ์ไปอยู่กับท่าน ตอนที่3การทำความชั่วร้ายที่กระทบพระเจ้าพระสงฆ์ เมื่อความต้องการอำนาจไม่เป็นผล พระเทวทัตจึงตัดสินใจก่อกรรมที่หนักหน่วงที่สุด นั่นคือการพยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้า